เอ บี ซี
เนี่ยชื่อมันพี่เนี่ย เกมเนี่ย
แต่กดไลค์กดซับเหรอ
เออ YouTube ดู
อ๋อ
YouTube คือกดติดตามซะ
ใช่ใช่ใช่ กดได้แล้วพี่
ขอบคุณครับ พี่ทำพี่เล่นเอเปกน่ะ ไอ้เหี้ยสมุดกูอยู่ไหน เอ้าเอ้าเอ้า เอ้าเอ้า เอ้าเอ้า มึงจะเข้าหรือไม่เข้าเนี่ยไอ้เหี้ย
อืม
หนึ่ง กี่อันนะไม่รู้ หาได้เล่มเดียวอยู่เลยบะ มันดรอปแต่หาได้เล่มเดียวอ่ะ อยู่ไหนหมดวะ พี่จ่าเจอหนังสือคอมิกผมปะ
ไม่เจอเลยพี่
เหมือนเจอ สองเล่ม อยู่ไหนวะ
ผม
โหไม่ว่าง
ไม่โดนว่ะ ไอ้เหี้ยบอทหนึ่งแม็ก
เนี่ยเลยเพื่อนหาทำ
ใช่ไหม
quest อยู่ห้ามว่า
วิ่งแบบ
ไปอันหนึ่งนี่ห้าอันอย่า เฮ้ยจ่ายยิงหมดดิ เฮียก็ยิงเพลินเลยไอ้สัตว์
เฮ้ยพี่ทำภารกิจไง
ไอ้เฮียพี่ ยิงไม่เกรงใจภารกิจกูเลยไอ้เสกเปรต
ขอโทษครับพี่ พี่จะไปไหนผมเดินดีกว่าอยากเดินอะผมเดินหาบอท
เดินจงกรมอ่ะเจอบอทแล้วก็เดินวนเอา ครับ
airdrop มีอะไรอะพี่
เดี๋ยวดิ โอ้โหจะตั้งโลมอยู่โอ้โห
อุ้ยเฮีย อักคูณหกว่ะ
นี่ไงนี่ไง
ปรับ
อ้าวฆ่าได้ฆ่าเลย เฮ้ยสองตัวนี่ไม่ใช่ตัวเดียวนี่
มันดึงกันแล้วเมื่อกี้ตัวเดียว เมื่อกี้มีห้าเลยนะ
เฮ้ย เฮ้ยปอน
ไปไป
ยิงให้มันล้มยิงให้มันล้มตัวหนึ่งแล้วก็ปล่อยให้เพื่อนมันชุบดิ
ปั๊มปั๊มปั๊ม เอาไว้ล่ะพี่เอาไว้ล่ะเออ
เอา damage เฮ้ยเด็กเหี้ย มันอยู่ไหนอะ
เนี่ยรถรถใครตรงนั้นอ่ะ
ผมแล้วผม
อ๋อโอเคพี่ ยิงให้มันล้มให้มันชุบอ่ะ
ตัวมัน
ยิงล้มตัวหนึ่งปล่อยมันชุบ
เดดับมานัด
รถเขียวแม็กแม็กลาเรนเนี่ยเหรอ เฮ้ยอยู่นี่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 
ทีมไว้ว่ะ
เอา
บอท
หมด
บอทเหรอ
เฮ้ยตัวเดียวเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว ตัวนี้ปอนจ้าหน้าผมเนี่ย
เอาเอาเอาไม่โทษทีพี่
เออ เฮียกูกะจะปล่อยยิงล้มแล้วปล่อยมันชุบแล้วก็ยิงล้มปล่อยมันชุบอยู่นั่นไอ้เฮีย